เดี๋ยวดีเจจะชมด้วย
เดี๋ยวพามาชม
ที่ไม่เล่าลือกันนะครับว่าพระหล่อนางเอกสวยตลกขบขันนางร้ายน่าเกรงขาม
เครื่องปั่นไฟนะครับ ของวัดป่าเจริญผล pm power ตอนนี้เจ้าที่กำลัง
ทุกลิเกทุกคณะดีทั้งนั้นนะครับเอียตันมับบางสะอาดนะครับดีทั้งนั้นนะครับ
กระแกกระกายอยู่นะครับ รู้ไฟอุตสุขครับ กระแกกระกายแกเงา
พี่น้องจากมีครูบาอาจารย์ที่สอนมาที่ร่ำเรียนมานะครับเรื่องดีเรื่องอยู่ในเรื่องราวเรื่อง
น่าจะหกสิบกิโลวัตต์ครับโอ้ไม่ใช่ร้อยห้าสิบกิโลวัตต์
ของ นะครับเริ่มใส่ได้
สนใจติดต่อได้นะตามเบอร์โทรนะครับ
ดูได้ชม นะครับแล้วก็พี่น้องนักแสดงลิเกก็มี
วัดป่าเจริญผลตำบลสวาย
ผู้ที่มีระเบียบวินัยการเล่นการแสดงต่างๆนะครับครูบาอาจารย์นำพานะครับตรงนั้นนะครับเนาะ
พามาดู เจ้าที่กระแกกระกายครับ
ทุกคนนะครับครูบาอาจารย์นะครับ
ดูแกออโตโซ่ครับเลยแกกายเขา
ถ้าถามว่าหล่อไหมสวยไหมครับหล่อสวยตามธรรมดาตามธรรมชาติเหมือนทั่วไป
ครับทุกวันนี้ใครมีเครื่องปั่นไฟหากินง่ายครับคืนหนึ่งก็ได้แล้ว
เต็มตา
ติดต่อต่อ ក្រៅ
หากินฟรีกว่าเครื่องเสียงอีก
នៅ មុខ វត្តណា
นะครับศิลปะศิลปินการเล่นการฟ้อนการรำต่างๆก็จะ
អ េនៅ មុខវត្ត ក៏ ផ្ញើគេไป ចាំនៅមុខ វត្តហើយ
แสดงเหมือนครูบาอาจารย์สอนมานะครับทำอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นวันนี้เย็นนี้
ដោះ ដោះสาย នេះដោះสายไฟฟ้า ចេញ ចាំ មកនេះเลย
นะครับเวลาอันอันสมควรเวลาถึงเวลานั้น
แต่แต่เครื่องปั่นไฟโมแต่เครื่องปั่นไฟโมนู่นเนาะ
នោះហើយ
พี่น้องจะได้ชมตามที่กระผมดีเจได้บอกเล่าให้พี่น้องได้ฟังได้ได้ยิน
អឺ
วิธีการกระแกกระกายสายนะครับ
นะครับ พระเอกหล่อนางเอกสวยตลกขบขันดาวร้ายนักเกง
ถ้าใครไม่เชี่ยวชาญอย่าไปเล่นด้วยนะครับ
นะครับ
เพราะไฟแรงสูงครับ
เอาเพราะฉะนั้นนะครับช่วงเวลาในขณะนี้ครับ
ป้าทันไตก็เรียบร้อยเลย
นะครับ
ว่าผู้เชี่ยวชาญนั้นเข้าใกล้ได้
ล้วงไห นะครับบริการพี่น้องไปเรื่อยๆนะครับ
มันดีก็บอกว่าอย่าเล่นกับไฟนะครับ
มีรางวัล ที่กระผมได้เรียนในทราบตั้งแต่วันแรกมาถึงขณะนี้ พระคุณเจ้าท่านก็ได้เรียนได้ปรารภให้พี่น้องได้รับทราบว่ามีรางวัลอะไรบ้างมี
วิธีการเอาสายโต
รางวัลแบบไหนรางวัลยังไงแบบไหนมีมากมายครับท่านได้เรียนในทราบเช่นกันเหมือนกับผมนะครับนะครับในขณะที่เจ้าหน้าที่ประจำตำแหน่งเจ้าหน้าที่แล้วนะครับท่านใดที่อยาก
เข้าไฟนะโอ้ใหญ่มากสายเขา
ล้วงไหถ่ายโชคนะครับเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดูว่าเราเราได้รางวัลอะไรบ้างเอ่ย นะครับรางวัลเล็กหรือรางวัลใหญ่นะครับก็ขอเชิญนะครับเนาะขอเชิญนะครับวันนี้คืนนี้นะครับผมหวังว่าพี่น้องผู้ชมผู้มีเกียรติทุกท่าน หลั่งไหลสู่ลานบุญณบริเวณตรงนี้มากมายแน่นอน นะครับมากมายแน่นอนนะครับนะครับเนื่องจากละแวกนี้แถวนี้วันนี้ นะครับไม่มีนะที่ใดไม่มีที่ไหนนะครับมีงานหรือ มีมหรสพท่านชม
โอ้
มีตรงนี้ที่เดียวที่จุดเดียว
ลมเยอะแท้
นะครับตรงนี้นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ
ครับถ้าใครอยากจะหากินรวยก็เครื่องปั่นไฟตัวเดียวเรียบร้อย
ก็คงไม่เหลือมั้ง
คืนหนึ่งก็หลักพันแล้ว
ล้วงไหถ่ายโชคสงสัยมันเศร้าตี
แต่ว่ามันแพงอย่างหนึ่งครับเครื่องปั่นไฟ
เนื่องจากว่าเพชรบุงเมืองขึ้นบุงเบิงนะครับ
นี่ร้อยห้าสิบกิโลวัตต์นะครับ
มีสอยดาวแต่ละปีแต่ละครั้งทุกเทศกาล เทศกาลมหาสงกรานต์นะครับกระผมดีเจมาร่วมเป็นพิธีกรตลอด